Hello น้องไคโตะสวัสดีครับอาชะ อาชะ อาชะ อาชะอาชะ อาชะ อาชะ สวัสดีครับน้องไคโตะเพิ่งตื่นครับผม โอ้ชะชะ ยิ้มหวานหน่อยเลยยิ้มหวานครับยิ้มหวานแบบนั้นแหละลูก ยิ้มหวานครับผม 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 ไอหมาน้อยหมาน้อยของมาม่าครับจูจู อะจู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 ตุ๊กตู้ตุ๊กตาล้มลุกครับผม ครับผม ครับผมเฮ้ย ครับผม ครับผมครับผม สุดที่รักของใครเอ่ยครับผม แล้วหมักทานี่น้องไคโตะ อะจูจูจูอะจูจูจูอะยิ้มหวานจูจูก่อน ยิ้มหวานให้มาม่าเร็วๆ ยิ้มหวานให้มาม่าเร็วๆ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ บักหลาหน่อยของมาม่าแม่จือคนเก่งของมาม่านอนเพิ่งตื่นนะคะผมไปชะ เอ๊ะ เอ๊ะ ยิ้มหวานหวานเร็วยิ้มหวานหวานสวยๆก่อนเลยยิ้มสวยๆก่อนยิ้มเท่ๆเลยอะชา อะชา อะชู อะชา อะชู อะชู อะชูเอาตายแบบนี้แหละแบบนี้หัวสักตายแบบนี้แหละแบบนี้ฮะตายแบบนี้แหละตายแบบนี้ อนักกาแหละแล้วแง่หูเขาอนักกาแหละแล้วแง่หูเขา คนเก่งครับผม หยิกกันนะตีกันนะตีกันนะตีกันนะมาม่าขอตีน้องไคโตะได้ไหมเนี่ยเป๊ะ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  เป๊ะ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  ได้จิบูเดสกะ ได้จิบูเดสกะ ขอตีได้ไหมครับผมขอตีได้ไหมครับผม อืม โอ้โหน้องไคโตะทำอะไรคะ ป๊าดสุดเจ้าคือหัดออดปอดดีแท้ <laughs> มีความสนใจการ์ตูนนะคะน้องไคโตะเนี่ย เอออาย่าเอาตัวการ์ตูนที่แบบหมุนๆให้น้องแบบว่าเป็นจุดล่อให้น้องแบบคืบคลานไปนะคะพวกเรา เออท่าแง่ตื่นเสียม น้องไคโตะทำท่าแง่ตื่นเสียมกางเกงเจ้าน้ำท่วมที่น้องไคโตะ <laughs> ฮัดออดปอดดีแถวว่าเออกางเกงน้ำท่วมตาดกางเกงน้ำท่วมเออ <laughs> ไปเลยลูกคานเลยครับ เออนั่นล่ะคานเลยลูกคานเลยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับอืม ไปเลยไปเลยหัวน้องไคโตเริ่มแบบโตโตขึ้นแล้วนะคะ เริ่มหัวโหนกโหนกขึ้นแล้วอืม อ่าผลแล้วผลแล้วคนมีความสนใจดูนะคะ มีความสนใจดูอุ้ยคือหัดออดปอดแต่ว่าหำหายใจได้ปะเนาะ <laughs> น้องไคโตะ น้องไคโตะครับทำไมน้องอยู่ดีจังเลยเออ สวยสวย สวยสวย パパ、カイト頑張るだよ。パパ見て。僕は洋服似合うでしょ。へへ。ほら、すごい。すごい勉強だよ。練習練習の。あと僕はいはい行くよ。パパ元気で頑張ってね。カイト。ああ。ไคโตะคุง ไปเลยลูก ไปเลยไปเลย ほらすごいね、カイト。すごいです。ほら、おもちゃ見てからすごいだよ、カイト。ねえ、強いです。あい、強いです。頑張れ、あ、ยิ้มหวานはい。かわいいです。かわいいです。頭どんどん大きいです。ลูกใครเอ่ยอยู่นี่ ลูกใครเอ่ยอยู่แถวนี้ ผู้ใดเนี่ย ผู้ใดมาใส่หมวกเท่แถวะ <laughs> ผู้ใดก็มาใส่หมวกเท่แถวะ ป้าน้องไข่โตบ่นี่เป็นน้องไข่โตบ่เนี่ย ไข่โตครับ ไคโตะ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 โอ้ยเด้โอ้ยเด้มาเลยลูกมาเลย มาเลยครับน้องไคโตะครับไหนมาม่าเอาลองลองเอาลงซิมันจะคือไหมเอาลงบังหน้าดิมันจะเป็นยังไงหันหน้าขึ้นมาดูไคโตะหันหน้ามาหามาม่าเร็วโอ้แล้วสิไปแล้วแล้วสิบินแล้วทนเดยูเกทนเดมิโยอะทนเดยูเกไคโตะครับยิ้มหวานหน่อยเร็วเลยยาว ยาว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  ยาวยาวยาวเออมาเลยลูกมาเลยโอ้ยเด้โอ้ยเด้มามาโกโกมาเตรุโอ้ยเด้โอ้ยเด้อืมโอ้ยเด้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 ป้าป้า僕見てよ。บ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี ด้านล่างก็จะจอดรถนะคะนี่น้องไคโตะเข็นกันเข้าไปเลยเข็นกันเข้าไปเลยก็ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่านะคะแดดร่มลมตกบ้านคนญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะมีหนึ่งบ้านน่ะก็จะมีรถประมาณสักสองคันสามคันขึ้นไปนะคะเพราะว่าสมาชิกในบ้านเขาทำงานคนละที่กันนะคะ เอฟ ซี ค่ะก็จะมีรถคนละคันกันเลยนะคะส่วนมากจะรถเยอะนะคะราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะที่ญี่ปุ่นเพราะว่าเป็นประเทศที่ผลิตรถนะคะแต่รถน้องไคโตะนี่แพงแพง <laughs> รถน้องไคโตะนี่แพงแพงรถน้องไคโตะพิเศษกว่าเพื่อนเลยอะพิเศษกว่าเพื่อนเลยครับ